สวัสดีค่ะ เด็กๆระดับชั้นอนุบาลสองและท่านผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นวันอะไรแล้วคะ เมื่อวานเป็นวันจันทร์ เพราะฉะนั้นวันนี้จะต้องเป็นวันอังคารอ่าเมื่อวานเป็นวันจันทร์ วันนี้จะต้องเป็นวันอังคาร วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้เป็นวันอังคาร Tuesday สีอะไรคะเด็กๆ วันอังคาร Tuesday สีชมพูอ่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ อ่า วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง Color อ่า Color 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 แปลว่าสีนั่นเองอ่า สีคืออะไร สีก็คือ สีคือเด็กๆตอนนี้ก็ยังมองเห็นสีอยู่ใช่ไหมคะ อ่า มันคือสีสันต่างๆ อ่า ไม่ว่าจะเป็นของสิ่งของสัตว์ คน ต้นไม้ ต้นหญ้า ทุกอย่างในชีวิตของเรา มันมีสีสันหมดเลย อ่า และสีสันเหล่านั้น มันมีสีอะไรบ้าง อ่า เด็กๆรู้ไหมคะว่า อ่ะ ตอนนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าภายในบ้านของนักเรียนมีสีอะไรบ้าง อ่า สิ่งของต่างๆภายในบ้านของนักเรียนมีสีอะไรบ้าง และสีในภาษาอังกฤษเด็กๆจำได้หรือยังคะ อ่า วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษด้วยในเรื่องของคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับสี อ่า มีสีอะไรบ้างไปดูกันเลย อ่า เด็กๆเห็นภาพพื้นหลัง เด็กๆว่ามันคือสีอะไรคะ อาครูบาให้ทายก่อน อ่า คือสีเหลืองนั่นเอง สีเหลืองในชีวิตประจำวันของเด็กๆมีอะไรบ้างคะ อ่า ครูบาสยกตัวอย่างมาวันนี้คืออะไร สีเหลืองของครูบาสคือดอกไม้นั่นเอง อ่า มันคือดอกอะไรคะ ดอกทานตะวัน อ่า ดอกทานตะวันเด็กๆเคยเห็นดอกทานตะวันกันไหมคะ อ่า ใครบ้านใครปลูกดอกทานตะวันบ้าง ยกมือขึ้นสิคะ โอ้โห ดอกทานตะวันจะบานและชูคอในตอนกลางวัน ดอกทานตะวันจะสู้เข้าหาแสงแดดเลย เราเลยเรียกว่า ดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันของครูบาสมันมีสีอะไรคะเด็กๆ สีเหลืองนั่นเอง ภาษาอังกฤษสีเหลืองคือ พูดตามครูบาสด้วยนะคะ yellow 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 สีเหลือง yellow สีเหลือง อ่า นอกจากดอกไม้ที่มีสีเหลืองแล้ว อะไรที่มีสีเหลืองอีกคะเด็กๆลองคิดสิ อ่า ใครมีเสื้อ ใครมีเสื้อสีเหลืองอยู่ในตู้เสื้อผ้า ใครมีกระโปรงกางเกงสีเหลือง ใครมีรองเท้าสีเหลือง ใครมีกระเป๋าสีเหลือง ใครมีผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้าสีเหลือง เห็นไหมคะ เยอะแยะมากมายไปหมดเลยที่มีสีเหลือง อ่า เห็นไหมคะ เวลาเราเห็นสีเหลืองปุ๊บ เราสามารถพูดเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้เลยนะ yellow yellow อ่า แสดงว่านั่นคือสีเหลืองนั่นเอง ต่อไป อ่า เด็กๆเห็นเป็นภาพอะไรคะ อ่า มันคือผลไม้ ผลไม้ที่เราเห็นคือผลไม้เรียกว่าอะไรคะ ส้มนั่นเอง อ่า เปลือกของส้มมีสีอะไรคะ สีส้ม อ่า และผลของมันก็มีสีส้ม สีส้ม ในคำศัพท์ภาษาอังกฤษคือ orange พูดตามครูบาด้วยนะคะ orange orange สีส้ม orange สีส้ม อ่า orange แปลว่า สีส้ม เวลาเด็กๆเห็นสีส้มสามารถพูดคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้เลย นั่นไง orange orange และ orange นอกจากแปลว่าสีส้ม orange ก็ยังแปลว่าส้มด้วยเช่นกัน อ่า orange ก็แปลว่าส้ม orange ก็แปลว่าสีส้ม เพราะมันมีสีอะไรล่ะคะเด็กๆ เพราะมันมีสีส้มนั่นเอง สีส้มนอกจากจะเป็นผลไม้ส้มแล้ว มีอะไรในชีวิตประจำวันของเด็กๆอีกคะที่อยู่ภายในบ้านที่มีสีส้ม อ่า เด็กๆลองตามหาเลยนะคะว่าอะไรที่มีสีส้มบ้าง ต่อไปค่ะ อ่า คือผลไม้อะไรคะเด็กๆ มีสีแดงคือ แอปเปิล อ่า แอปเปิลนั่นเอง แอปเปิลมีสี แดงอ่าที่สโนไวท์กินใช่ไหมคะอ่าแม่มดเอาแอปเปิลสีแดงให้สโนไวท์กินอ่าคือแอปเปิลสีแดงแอปเปิลมีสีแดงภาษาอังกฤษสีแดงคืออะไรเอ่ยอ่าพูดตามครูบาสนะคะ red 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 แปลว่าสีแดง red สีแดง red แปลว่าสีแดงมีอะไรอีกไหมคะในชีวิตประจำวันเด็กๆที่เด็กๆเห็นแล้วมันเป็นสีแดงนอกจากแอปเปิลมีอะไรอีกเชอร์รี่สตรอเบอรี่อ่าเสื้อสีแดงกระโปรงสีแดงอ่าเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะที่มีสีแดงอ่าเด็กๆพยายามสังเกตเลยนะคะว่าอะไรรอบตัวของเด็กๆที่มีสีแดงบ้างอ่าเรามาทวนกันภาษาอังกฤษสีแดงคืออะไรคะ red สีแดงต่อไปค่ะอ่ะเด็กๆเห็นภาพพื้นหลังแล้วลองทายสิว่ามันคือสีอะไรสีพื้นหลังอ่าคือเด็กๆเห็นไหมคะอันนี้คืออะไรชุดกระโปรงชุดกระโปรงเอาไว้ให้ใครใส่คะสำหรับผู้หญิงใส่ใช่ไหมคะชุดกระโปรงสวยมากเลยมีสีอะไรคะเด็กๆสีชมพูอ่าเด็กๆคนไหนชอบใส่กระโปรงสีชมพูบ้างคะเป็นไงคะมันสวยหวานมากเลยใช่ไหมคะหวานแหววเลยกระโปรงสีชมพูภาษาอังกฤษสีชมพูคือพูดตามครูบาสด้วยนะคะ pink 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 สีชมพูอีกรอบหนึ่งค่ะ pink สีชมพูอ่ะเด็กๆสังเกตดูเห็นไหมคะนอกจากจะมีกระโปรงสีชมพูแล้วอะไรที่มีสีชมพูอีกอ่าปากกาสีชมพูโทรศัพท์สีชมพูต่างหูสีชมพูโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะที่มีสีชมพูอ่าต่อไปค่ะโอ้โหอันนี้คืออะไรคะเป็นผลไม้เด็กๆรู้จักไหมคะว่ามันคืออะไรองุ่นนั่นเององุ่นภาษาอังกฤษคือ grape grape องุ่นใช่ไหมคะและองุ่นมีสีม่วงเพราะฉะนั้นสีที่เราจะเรียนต่อไปคือสี purple พูดตามครูบาด้วยนะคะ purple purple แปลว่าสีม่วง purple สีม่วงอ่านอกจากองุ่นจะมีสีม่วงแล้วอะไรที่มีสีม่วงอีกดอกไม้ก็มีสีม่วงเยอะแยะใช่เลยใช่ไหมคะอืมอะไรที่มีสีม่วงอีกคะอ่าเสื้อผ้า อะไรอีกคะ ผลไม้ก็มีสีม่วงอีกเยอะเลยใช่ไหมคะ และอะไรที่มีสีม่วงอีก รถ โทรศัพท์ เยอะแยะมากมายเลย ในชีวิตประจำวันของเราก็มีสีม่วงสี purple นั่นเอง ต่อไปค่ะ อ่า เด็กๆเห็นอะไรคะ เจ้าก้อนเมฆ เจ้าก้อนเมฆมีอะไรตกลงมาด้วยคะ มีสายฝนตกลงมาด้วย เด็กๆว่าเจ้าก้อนเมฆและเจ้าฝนเป็นสีอะไรคะ อ่า มันคือสีฟ้านั่นเอง สีฟ้าภาษาอังกฤษคือ sky blue พูดตามครูบาด้วยนะคะ sky blue sky blue แปลว่าสีฟ้า อ่า หรือว่าท้องฟ้าก็เป็นสีอะไรคะ สีฟ้านั่นเอง แต่ถ้าวันไหนฝนตกฝนมามืดเลย ท้องฟ้าจะเปลี่ยนสีไม่ใช่สีฟ้าแล้วใช่ไหมคะ อ่า จะกลายเป็นสีดำสีเทาทะมึนเลย ต่อไป อ่า เด็กๆเห็นอะไรคะ มันคือรถยนต์ รถเก๋งนั่นเอง รถเก๋งรถยนต์ของครูบาสมันมีสีอะไรคะเด็กๆ สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีน้ำเงินในภาษาอังกฤษคือ blue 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 สีน้ำเงิน พูดตามครูบาสด้วยนะคะ blue สีน้ำเงิน อ่า blue ใช้กับสีน้ำเงิน ส่วน sky blue ใช้กับสีฟ้านะคะ อ่า รถคันนี้มีสีน้ำเงิน อ่า นอกจากรถที่มีสีน้ำเงินแล้ว เด็กๆลองคิดสิว่าอะไรที่มีสีน้ำเงินอีก อย่างเช่นอะไร กางเกงหรือกระโปรงของนักเรียนก็มีสีอะไรคะ สีน้ำเงินนั่นเอง โอ้โห ใส่มาโรงเรียนทุกวันเลยใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป เรามาดูกันเลย อะไรอีกคะ อันนี้คือรูปอะไรคะ ใบไม้ ใบไม้มันมีสีอะไรคะเด็กๆ สีเขียว ภาษาอังกฤษของใบไม้คือ leaf leaf ใบไม้นะคะ อ่ะ เรามาดูกันภาษาอังกฤษของสีเขียวคือ green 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 สีเขียว พูดตามครูบาด้วยนะคะ green green สีเขียว อ่ะ สีเขียวของใบไม้ อ่ะ อะไรที่มีสีเขียวอีก อ่า ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ผ้าปูโต๊ะ ผ้าม่านทุกอย่างเลย พัดลม เออ เคสโทรศัพท์ ได้เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ โต๊ะ เปล นู่นนี่นั่น ก็มีสีเขียวเยอะแยะมากมายไปหมดเลยแล้วแต่ว่าเขาจะทำออกมาสีอะไรอ่าและสีเขียวทำให้เราเห็นแล้วเป็นยังไงคะ โอ้โห สบายตามากเลย บ้านไหนที่ปลูกต้นไม้เยอะๆ เข้าไปแล้วรู้สึกเป็นยังไงเลยคะ โอ้โห ร่มรื่นเลยใช่ไหมคะ เพราะมีสีเขียวเยอะแยะมากมายเลย อ่ะ ต่อไปค่ะ อ่า เด็กๆเห็นตัวอะไรคะ ม้า โอ้โห ม้าตัวนี้มีสีอะไร สีน้ำตาล อ่า สีน้ำตาลภาษาอังกฤษคือ brown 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 สีน้ำตาล พูดตามครูบาสด้วยนะคะ brown สีน้ำตาล อ่า ม้า เจ้าม้าตัวนี้ภาษาอังกฤษม้าของคือ horse horse ม้าตัวนี้มีสี brown สีน้ำตาลนั่นเอง อ่ะ ไปต่อเลย อ่า ต่อไปคืออะไรคะ รูปรถนั่นเอง รถของครูบาสอันนี้รถคันนี้ ภาษาอังกฤษรถคือ car car แปลว่ารถ รถมีสีอะไรคะเด็กๆ อ่า มันเป็นสีเทานั่นเอง ภาษาอังกฤษคือ gray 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 สีเทา อีกรอบหนึ่งนะคะ gray สีเทา รถคันนี้มีสี gray สีเทาค่ะ ต่อไป อ่า เห็นสว่างไสวแบบนี้คือสีอะไรคะ อ่า เจ้ากระต่ายตัวนี้มีสีขาวนั่นเอง มีขนปุกปุยสีขาว กระต่ายภาษาอังกฤษคืออะไรคะเด็กๆ rabbit rabbit แปลว่ากระต่าย เจ้ากระต่ายตัวนี้มีสีขาว สีขาวภาษาอังกฤษคือ white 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 สีขาว white สีขาว อ่า เจ้ากระต่ายตัวนี้มีสี white สีขาว อ่า white หรือ white นะคะ ออกเสียงเหมือนกัน ต่อไปค่ะ อ่า เด็กๆเห็นรูปภาพอะไรคะ รองเท้า อ่า รองเท้าคู่นี้ อ่ะ มีสองข้างแสดงว่าหนึ่งคู่ รองเท้าเวลาเราจะใส่เราต้องใส่สองข้างใช่ไหมคะเด็กๆ รองเท้าภาษาอังกฤษคือ shoe shoes รองเท้าคู่นี้มีสีอะไรคะเด็กๆ อ่า black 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 แปลว่าสีดำ black สีดำ black สีดำ อ่า รองเท้าคู่นี้มีสี black สีดำนั่นเอง ต่อไป อ่า การบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆดูที่หมายเลขก่อน อ่า Color by number ให้เด็กๆระบายสีให้ตรงกับ number ก็คือตัวเลข ให้ระบายสีให้ตรงกับตัวเลข เหมือนกิจกรรมสร้างสรรค์ที่เราได้ทำกันไปเลย คือยังไง คือ เด็กๆดูเลขนะคะ ดูตรงที่ครูบาส กำลังลากมาไว้นะคะหนึ่งเลขหนึ่งเท่ากับสี yellow yellow คือสีอะไรคะ สีเหลือง ต่อไปหมายเลขสอง เท่ากับสี pink ให้ระบายสี pink ก็คือสีชมพู ต่อไปหมายเลขสามคือสีอะไรคะ orange คือสีส้ม ให้ระบายสีส้ม ต่อไปหมายเลขสี่คือสี purple purple คือสีม่วง ให้ระบายสีม่วง ต่อไป หมายเลขห้าคือสี green green คือสีเขียว ให้ระบายสีเขียว หกคือสี black คือสีดำ ให้ระบายสีดำ เด็กๆมาดูรูปภาพต่อ อ่า รูปภาพของเรา จะมีตัวเลขในแต่ละช่อง เด็กๆเห็นไหมคะ จะมีตัวเลขอยู่ อย่างเช่น ที่ดอกของมันมีสีอะไรคะ เอ้ย มีเลขอะไรคะ มีเลขสอง เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องระบายเลขสองมาดูเลขสองคือสีพิงค์คือสีชมพูเด็กๆก็เอาสีชมพูมาระบายที่หมายเลขสอง ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ ต่อไปอ่ะที่หน้าของมันที่ตรงกลางของดอกไม้ มีเป็นเลขอะไรคะ เลขหนึ่ง เลขหนึ่งคือสีอะไร yellow สีเหลืองก็เอาสีเหลืองมาระบาย เห็นไหมคะ ง่ายๆเลย ดูไปตามช่องนะคะอ่า เด็กๆทำการบ้านเสร็จแล้วอย่าลืมส่งการบ้านมาให้ครูบาสดูด้วยนะคะ และก็พยายามระบายสีให้สวยงาม ไม่ระบายสีออกนอกขอบนอกเส้น เพื่อฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กของเรานะคะอ่ะพยายามระบายให้สวยงามนะคะ วันนี้ครูบาสลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย